เจ้าสวัสดีเจ้าข้าเจ้านางมีใจมาโมะประธานกลุ่มแปรรูปสมุนไพรในปัจจุบันนะเจ้า ตอนแรกเลยเนาะแต่ก่อนกับบ่ฮู้เจ้าว่าสมุนไพรสักตัวเลยนะเริ่มต้นจากตัวเองล้มป่วยเมื่อปีห้าหนึ่งไปหาหมอเพิ่นว่า ลูกทับเส้นนะยายจ่ายยาตามนัดไปตั้งหลายครั้ง ล่าสุดเพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ให้ยาแล้วนะเพราะว่าคุณป้า ต้องผ่าอย่างเดียวเขาผ่าตัดห้ามบ่อยากจะผ่าพอมีวันหนึ่งเป็นห้องขึ้นไปอบรมเกี่ยวกับแปรรูปสมุนไพรตัวนี้แหละค่ะกลับมาคุณป้าก็มาใจยาสมุนไพรตัวนี้แล้วอาการของตัวเองดีกว่ากระดูกทับเส้นมันก็หายไปก็มีแรงบันดาลใจว่าเออเมื่อเขากินบรรเทาได้เขาน่าจะจัดกลุ่มนั้นก็เลยปรึกษาคุณครูเดือนคุณครูเจ้าคุณป้าอยากจะตั้งกลุ่มสมุนไพรตัวนี้จะตั้งได้กอเอาก็เริ่มต้นจากสามคนที่ไปอบรมกันมาร่วมกลุ่มสิบเอ็ดคนก็ไปจดวิสาหกิจชุมชนเริ่มต้นตั้งปีห้าสามมาหลังจากนั้นมาก็มาทำสมุนไพรแล้วก็แจกชาวบ้านแจกเพื่อนๆของตัวเองแจกให้เขากินสักระยะหนึ่งแจกเบอร์โทรไปพร้อมมีเบอร์โทรกลับมาโทรกลับมาว่าป้าเอายามาส่งน้องจิมหลังจากนั้นมาก็มีมาเรื่อยๆเรื่อยๆตามนั้นมาทุกวันนี้มีที่ว่าหน่วยงานสนับสนุนตีมาตั้งแรกเลยก็มีกศน หลักพัฒนาชุมชนวิสาหกิจชุมชนแล้วก็อบต. แล้วก็เมื่อปีห้าเก้าสุดท้ายเนี่ยเจ้าล่าสุดก็คืองบประมาณของสตรีของภาคเหนือนะคะงบประมาณมาช่วยซื้อวัตถุดิบที่เขาขาดเหลือไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยค่ะเมื่อแรกๆเขาปันผลให้ลูกกลุ่มปีละครั้งเนาะเพราะว่ามันมันบ่ค่อยได้แต่คือมันก็ไปเรื่อยๆมันบ่นักปีนี้หนึ่งบ่ได้ก็หมื่นกว่าบาทอีเนาะหักแล้วคงเหลือบ่แต่คือแต่หลังจากปีห้าเจ็ดมาเนี่ยเจ้าบ่ปันผลละจะเอาจีเอาห้องลูกกลุ่มมาเจ้ากระจายไปรายวันบ่เอามาเยอะเดี๋ยวได้งานน้อยเจ้าเอามาจีอีแยกจีจะได้งานเยอะ จ่ายเป็นเงินสดเป็นค่าแรงไปเลยอ่าหลังจากนั้นมา อ่างบพอปรึกษาคุณครูกศนเปิดก็สนับสนุนได้งบประมาณมาซื้อวัตถุดิบพาลูกกลุ่มปลูกแปลงนี่แหละค่ะทั้งกระชายดำทั้งวันชักมะลูกทั้งขิงลูกสอนเเป็นคนเบิกเบิกเบิกฮื้อนะคะตอนแรกบ่โมโหจักสักตัวเลยกระชายดำซื้อที่ไหนวันชักมะลูกซื้อที่ไหน แหล่งมาที่มาของมันเนาะเนาะซื้อได้ที่เจ้าพ่อประดูผาอย่างกระชายดำเนี่ยเมื่อเมื่อปีปีสองปีสามลงมานะเจ้าเนาะเจ้าก็ให้เจ้าบ้านเอาไปปลูกเขาเจ้าเป็นคนซื้อเอาเงินของกลุ่มซื้อแล้วก็ให้คนไหนที่ว่าต้องการไปปลูกให้ไปห้ากิโลแต่ตอนส่งต้องส่งหกกิโลเหลือจากนั้นซื้อเข้ากลุ่มทุกอย่างอย่างพันธมิตรก็คือเป็นไปปลูกกระจายทุกทุกทุกคนกลุ่มของเขาปลูกไปเต้คนละสิบกอสาวกอตรงวันนี้ถ้าบ่เพียงพอเขาก็ได้ซื้อลูกกลุ่มของเขามาค่ะซื้อส่วนหนึ่งปลูกส่วนหนึ่งอย่างที่หันนะเจ้าเนาะเขาปลูกหกสิบกิโลปีนี้มันแรงตอนแรกๆมันบอกอ๋อเขาต้องซื้อส่วนนักเด็กกระชายดำเขาเจ้าซื้อปีนึงเป็นร้อยกิโลเลยค่ะ เอาตัวแรกก่อนเนาะเจ้าที่ว่าเป็นพระเอกคือกระชายดำบรรเทาเหน็บชาตามมือทำเท้าปวดท้อง จุกเสียดแน่นเพ้อช่วยได้บรรเทากันความดันเบาหวาน แต่เมื่อตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาขิงกับกระชายเหลืองเป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยบัดตันเลยซื้อลูกกลุ่มมาเมื่อหัวจะเป็นที่นับได้สามสิบกว่ากิโลค่ะสองสามเดือนเนี่ยนะคะที่สองกับวันชักมดลูกช่วยของหญิงที่มดลูกอักเสบหย่อนยานหญิงหลังคลอดอยู่เดินอยู่ไปบ่ได้ละอ่อนเม้นจะมาปวดต้องก็ช่วยได้ขิงแก้วค่ะ ไปอมตอนเขาคันคอเป็นหวัดอย่างเงี้ยแล้วเราตอนเขาขับรถไปไหนมาไหนเขาอยากจะแบบกินลูกอมมันมีกลิ่นปากขิงแก้วเนี่ยจะดับกลิ่นปากตัวละเจ้ามันออกเผ็ดเผ็ดเค็มเค็มมันก็ทำให้เขาหายง่วงเนาะไปงานไหนก็ปะเขาเจ้าไม่ได้ขายเป็นไปบ่ได้เลย ต้องได้ขายทุกงาน แล้วบ่เคยได้เหลือกลับมาตัวเอาไปซาวหมดเอาไปสามสิบหมดได้สตังค์ทั้งนั้น และอยากได้ยังไงออเดอร์ตามมาตรึมเลย ค่ะตัวนี้ไม่ต้องได้เสาะหาที่ไหนเลยไม่ต้องลงลงออนไลน์เลยนะบ่ตันค่ะอีก็พอแล้ว